สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะ พามาวัดไฟดูนะครับปั๊มขนาด 16,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นของโซโบตัวนี้นะครับ กำลังไฟที่เขียนไว้นะครับ 16,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็ยังไม่เคยวัดดูนะครับ ก็เลยอยากทราบว่ามันจะ 40 วัตต์ตามที่เขา แจ้งมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับปั๊มน้ำโซโบ นี่ครับผมใช้ตัวนี้ นะครับลักษณะประมาณนี้ แช่อยู่ในบ่อตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดกันดูครับ ผมแยกพ่วงออกมาตัวนี้นะครับเพื่อจะ วัดค่ามันต้องคีบสายเดียวนะครับค่า เป็นแอมป์ก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับถ้าไม่ถูกยังไงก็ รบกวนแจ้งมาก็ได้นะครับว่าผม วัดค่าผิดอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ผม วัดเข้าที่สายไฟของ ปั้มน้ำโซโบนะครับ นี่ครับ กินไฟอยู่ที่ 0.62 แอมป์นะครับ เราจะแปลงเป็นวัตต์นะครับเอา 0.62 คูณกับกำลังไฟ 220 โวลต์นะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ กินไฟอยู่ที่ 136 วัตต์นะครับ นี่ครับผม ก็ แสดงว่าที่เขาให้มานะครับ 40 วัตต์ไม่เป็นจริงนะครับ หรือว่าใครมี ข้อชี้แจงอะไรนะครับก็ลอง หาข้อมูลมาเทียบดูก็ได้นะครับนี่ครับบอก 40 วัตต์ เพราะน้ำแรงมาก100 กว่าวัตต์นะครับ136 วัตต์กินไฟ 0.6 แอมป์ ก็วัดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่า ตัว ปั๊มลมนะครับที่เขาบอกว่ากินไฟ 50 วัตต์ มันจะกินไฟเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถอด ปั้มน้ำออกก่อน ไปเป็นปั๊มลม มาดูปั๊มลมกันครับ ปั๊มลมบอกว่ากินไฟ 50 วัตต์นะครับ แต่ว่าเราวัดได้ 0.51 แอมป์นะครับ กำลังไฟ 220 โวลต์นะฮะ กินไฟไปที่ 112 วัตต์นะครับ ไม่ตรงเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นหลอด UV นะครับ หลอด UV ผมใช้ 20 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูครับว่าจะกิน กี่แอมป์ ประมาณ 0.1 แอมป์นะครับ นี่ครับ กินไฟไปที่ 22 วัตต์นะครับ ตัวหลอด UV นะครับ หลอด UV 20 วัตต์ โอเคครับผม